สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับ มื้อนี้นะครับเราจะมาตะลุยสวน
เวอร์
พิติ๊กครับ
ไปเมื่อย
มาลุย ขุด จี้โป่มครับ
เมื่อยปาดเลิก
โดย ผู้สาวเนาะครับสาววัฒนธรรมครับมาขุดจี้โป่ม มาเบิ่งเด้อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันใกล้ถึงก่อน
ขุดจีโปม นะ ถ้า คนที่มีประสบการณ์หลายก็ สิขุดง่ายครับ เอาเจอบ่เจอบ่
อุ้ยหูเหมือนเรา
เรียบร้อย หายไปแล้วครับหายไปแล้ว
หูหายอีกแล้วอ้อย
พูดเด้อฝีมือเพิ่นไม่ธรรมดาได้อพูด กี่ตัวแล้วเนี่ย 1 2 3 4 5
โอ้นี่เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
ไหนไหนไหน
นี่ไง
โอ
โอ้ย
้ นี่ครับโอ้ กำลังเป็นปีกพอดีกินขนาด ใส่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  ใส่มีอีกบ่มีอีกบ่
หากันไหม
เห็นหรือยัง
เบิ้ง
ผู้สาวขุด
ขุดต่อหน่อย
อ๋ออย่างลึกอย่างลึก
ลึกมาก
เอาขุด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 
เมื่อยแล้ว
ขุดไปขุดไป
ขุดให้มันได้ขุดให้มันได้
มันเลิกเหรอ
ขุดให้มันได้อยู่สาย
ปาด มันมีอยู่บ่ บ่เป็นต้องปาดน่ะ
ขุดอีก โตซ้ำแขนนี่แหละ
บ่ไหวแล้ว
ขุดเลย
มันไก่
ก็ขุดข้างบนมันออก
เหนื่อยแล้วไง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เพิ่นยอมแพ้ เอาครับ
เอาหูอยู่ใส่เบิ่ง
พ่อแม่พี่น้องครับมาเบิ่งครับนี่ครับ วิธีการหาหูเนาะการหาขวยก็ต้องขุดรอบๆ พอเห็นรูแล้วก็
ตาม
ตามเลย ดินมองนี้อุดมสมบูรณ์ขนาดเลย ดินดำปลูกอะไรก็งาม ใช่ละว่าได้หาย
ยัง ใกล้แล้วใกล้แล้วรูเล็กแล้วว่าใกล้จะถึงแล้ว โอ้ใส่บัตรนี่
เห็นบ่
ตัวมันอยู่ไหน
พี่ มันอยู่ทางพี่หูมัน
เอ้า
เออ
งูนี่เดสะ
มันหลอก
หลอกเราเหรอ
เออหูมันอยู่ทางนี้
โอ้ย บ่มี
นี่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 
นี่เหรอ
เออนั่นแหละ
เอ้ยมันหลอกเราจริงๆ
เห็นบ่ฮัน
ว้า สับเลย
บอกแล้วผู้มีประสบการณ์หลายได้นี่ในการขุดจิล่อนี่ รู้จักฮอดม่องมันผู้เด้ ไม่ได้ธรรมดาธรรมดา เก็บไปแล้วหนึ่งแต้ม
ตัว
นี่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  นี่นี่นี่ หวยมัน
มันหลอกเราจริงนะ
โอ้หลายหลายครับแถวนี้พอได้ขุดเนาะ ไหน เอามาเบิ่งอีกดูบัดนี้ ช่วงนี้กำลังพอดีกินครับ
อันนี้คือแบบอันตื้นก็ตื้นตื้น ตื้นเกิน
โอ้ตัวนี้ตื้นหลายตัวนี้ จับขึ้นมาจับขึ้นมาเยี่ยมเดียวกับฮอดแล้ว
แม่นคุณน่ะ
ยังไม่แก่เท่าไหร่ครับ
เป็นตัวแม่ไงมันตัวเล็ก
เป็นตัวออกปีกเฉยๆพอดีกิน
แล้วมันจะไข่ เออเออ
นี้ทางนี้ได้จากตัวนะ
สาม
สามตัวครับนี่เดี๋ยวผู้สาว จี้ล่อ ครับเจออีกแล้ว ยิงมาทั้งที
ไปทางไหน มันมาทางนี้
ได้กินอยู่ปะเนาะ
อุ้ย แบบนี้ขุดง่ายแป๊บเดียวก็ถึง
เอาโลแบบเดียวกันถึงนี้
เอาจริงนี่ถึงแล้ว
เอาตี
เอาหายไปไหนอะ ไม่เจอ
อยู่แถวนั้นนะ
ไม่มี อ๋อมันมาทางนี้
นั่นๆๆซับจนตายแล้วเห็นบ่เนี่ย โอ้
ป๊าด
ตื้นอะไร
ขาดเคิงเห็นว่ามันตื้นไง
เอาตื้นจนหาบ่เห็น นี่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 ตัวนี้ตัวนี้
เออ
นี่ควยบักใหญ่เลย
ขวยใหญ่ปะคะ
สุดยอดตัวนี้
คือเป็นคนเล็กค่ะ
ขุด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  นับแต้มนะครับตอนนี้ ใครจะได้เยอะ
มันใหญ่แท้
ตื้นขนาดทางนี้เพิ่นว่า
ใหญ่อยู่บ่
เด้นี่ หวยนึงนะ เจอบ่
มันมาทางนี้ ตื้นมาคักจนซับ
เด้นี่ รูมันออกยังไง
ต้องดู ถ้ารู ถ้าหูมันจงโปงมันออกเด้
ทันบ่ทันบ่
ถึงแล้ว